เฮ้ยหันหน้ามาในมือถืออะไรอ่ะ โอ้ย
น้องวิ่งเลย
ต่อทำอะไรเนี่ย โอ้ย อ้าว
มาสู้
ไปลุย
ผมไม่แพ้มันหรอก
เจ้าเด็กคนนี้ไม่น่าโตขึ้นมาเลยนะ หน้ามันเกรียนจริงๆ ดูสิเนี่ยทำเป็นขยัน เจ้าอ้วนเจ้าผำ เจ้าหนูคนนี้ไม่น่าโตขึ้นมาใหญ่โอ้ย
อ๋อ ช่องนี้เหรอ TINTIN and the GANG สนุกมากเลย
ใช่ใช่อ้วน อุ้ยผีเสื้อ
มด
เดี๋ยวมันโตมาก็เป็นผีเสื้อ
หนอนเว้ย โตมาเป็นผีเสื้อ
แล้วมาล้อหลอกฉันทำไม
เปล่าจะไปแกล้งนางเป็ดกับเจ้าโล
เออดีดี ไปดิรอแหละ
โอเคโอเค
โอ้ยคอแห้งว่ะเฮ้ยดักกี้ซื้อน้ำหน่อยดิ
คิดว่าฉันจะไปเหรอ
อืม
มองว่าฉันเห็นแก่เงิน
ใช่
ไปให้ก็ได้เว้ย เห็นว่าเป็นเพื่อนกันนะ
เหรอ น้ำแดงผสมน้ำส้มนะเฮ้ย
ไม่มีขาย
เฮ้ยเมามีหมวกคนเดียวเลยนี่หว่า
เอ้า ก็ผมพร้อมอ่ะ
ตอนคอแห้งอยากกินน้ำเว้ย
ไม่มีตังค์เว้ย
40 บาท ซื้อให้ชายขวดละ 10 บาทที่เหลือเป็นของละ
เฮ้ย หันหน้ามาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยหันหน้ามาในมือถืออะไรอ่ะ โอ้ย
น้องวิ่งเลย
ต่อทำอะไรเนี่ยโอ้ย อ้าว มันหายไปไหนอ่ะ
ไปพวกเราไล่มัน
ทางนี้
ตามไปดิวะทรยศเหรอ
ลี่ไม่คิดว่าจะช่วยถือมั้งเหรอ
ฉันเป็นผู้หญิง
เอ้าผู้หญิงก็มีมือ เอาไปถือ
เฮ้ยนั่นลักกี้นะ
เออแก๊งสามแสบด้วย
โอ้ยบอกว่าอย่าตามน้องเขาเนี่ยตรงนี้ก็มี
หูยร้อนว่ะเดี๋ยวหาที่นั่งเราซื้อน้ำกินดีกว่า
เออดีดีดี
แป้งจับสองตัวนี้ดีกว่ามันมีแบงค์ร้อย
อ้าวช่วยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย มันไปไหนวะ
ทางนู้นไป
เจ้าสามแสบบางอ่านมาแย่งเงินเพื่อนผมเหรอ
อ้วนลี่เหลือ100 เดียวนะ
เออเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวผมจะปล่อยมดสี่ตัวนี้ไปจัดการมัน มาช่วยแกะ แกะเลี้ยงไว้เลย
รับทราบ
One two three four ไปจัดการมัน
แล้วเงิน100ของลี่ยังอยู่ปะ
อยู่ดิ เตรียมตัวจัดการมันได้เพื่อน
โอ้ยจับก็จับไม่ได้
หิวก็หิวน้ำเพราะตาคนเดียวอ่ะ
คุยหมดแดงกันเออว่ะ นั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
มาลี่ปล่อยทีละตัว ตัวที่สองลุยลูกพี่ ตัวที่สามไป สี่ไป
โอ๊ยไปที่ไหนก็เจอหมดเลย
แรงที่ได้ผมอ่ะ หมดยักษ์ก่อนนะผมอ่ะ
เอาหมวกโยนไปเลย
เดี๋ยวหมวกมาอ่ะ
ไปหยิบดิ เร็ว ไป
ตัวที่หนึ่งจัดการไปเรียบร้อยอีก3ตัวจัดไปเลยลูกน้องพี่
หวังว่าตรงนี้จะไม่มีมดแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ร้องอะไรเจ้าข้าวเม่า
บนหัวผมมันคืออย่างอ่ะ
ผีเสื้อ
เออน่ารักดี แน่ใจแล้วว่าเป็นผีเสื้อ
โอ้ยร้อนแท้
ตอดมดตัวใหญ่อยู่บนหมวกข้าวเม่า
ไหน
นั่นน่ะ
แล้วเองใส่กิ๊บทำไมอ่ะบนหัว
กิ๊บอะไร
ไม่รู้
หมดอะไรอ่ะ
หมดตัวบอส
แฟนเหมือนกันเลยอ่ะ
ตอดหัวเองมีอะไรติดอยู่วะ
ไม่เห็นมีเลย บอดหมด